สวัสดีครับผมแมงทับภู ชาแนล นะครับ เราก็มาถึงปั๊มอีกปั๊มหนึ่งนะฮะเนาะเราลงไปข้างล่างกันดีกว่านะครับสีเนาะอ่า อ่าอะไรบ้างเนี่ยนะเดี๋ยว อ่า ถอดออกได้ด้วย อ่าฮะนะอ่า เดี๋ยวเย็นๆนะฮะเนาะอ่า เราก็จะลงไปข้างล่างกันนะครับ เพื่อที่ให้ เอฟ ซี ได้ยืดเส้นยืดสายกันนะครับเนาะ อ่า ไปนะครับ เย็นๆนะฮะนะ เอา นี่ครับ ไปแล้วนะฮะเอ้าอ่ากล้องแล้วนะฮะ โอ้ยยืดเส้นยืดสายนะฮะ นี่ฮะโอ้โหความสุดยอดเลยนะ มาดูพี่ชัยบ้านนอกนะฮะพี่ชัยนะฮะชัย อืม มาทำอะไรกันนะฮะ เอฟ ซี อ่า
เลยตามไม่ลืมเลยหน่อย
พี่ ทำอะไรกันเนาะนะฮะลองดูกันนะฮะ จัดของกันอยู่
โอเค
ปิดแล้วนะฮะอ่า
ไงครับ
ครับผมหนาวไหมครับ
ไม่หนาวแล้วร้อนแล้ว ร้อนแล้วแต่ไม่มีที่ไว้เสื้อ ยังถอดเสื้อออกไว้อยู่
อ่าใช่ครับผม
เออ
อ่านะฮะเนาะก็
มารถพี่เจน
บวน มารถพิเกตครับผม อ่า
อ่ะทำคลิปสักห้านาทีสองนาทีก่อน
ครับผม ครับผม เอาคลิปเอาคลิปนะครับผม
เอาสักหน่อยก่อน
นี่นะครับผมดูพระเอกนะครับผม
เดี๋ยวมีคลิปก่อน
ดูพี่นาทีกับอ่า พี่เสือนะฮะ อ่า อืม
ดีใจกัน
ใช่เหรอนะฮะ
ด้วยครับผม นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผม
อ่า อ่า มาดูพี่นาทีกับพี่เสือนะครับผมสวัสดีนะครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่านะฮะ
หลายช่องเอามาตั้งคู่เลยมาตั้งคู่เลย
อ่าตั้งคู่นะฮะอ๋อ
เอามาตั้งหันหน้ามาเลยทีเดียวผมได้ยึดนี่
อ่า
นี่ช่องอะไร
ช่องแมงทับภูนะครับ
พี่เสือ
หันหัน
ผม
พี่นาที
กล้องมาหันกล้องมา
แมงกะพู
อ่า
หันกล้องมาอ๋ออันนี้อันนี้
มา
อ่า
อันนี้อะไรเนี่ย
ไป
เอ้ยอันนี้เห็นพุงเอาขึ้นหน่อยได้ไหม
ฮะ
งัดไหนพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ
อ่า
๊ โอเคครับมาครับ
อ่านี่นะฮะ
สวัสดีช่องแมนทัพภูด้วยนะครับผม
ครับผม
ตอนนี้นะครับค่อยบอกจะแล้วได้ยึดช่องหมดแล้วครับตอนนี้นะครับ
อ่าครับผม
ยึดช่องหมดแล้ว เอฟ ซี นะครับตอนนี้เราก็พักรถกันอยู่ที่
อ่า ฮะ
ปั๊มปตทนะครับ
ปั๊มปตทนะฮะ
นะครับพิกัดไม่บอกพี่เสือพูดไปแล้วเมื่อกี้นี้นะครับ
อ่าฮะ
ต้อง save ด้วยนะครับ สวัสดีครับคุณซัมซุงสวัสดีครับสวัสดีครับผมนี่ครับ
อ่า
เอฟ ซี ท่านใครเข้ามาตอกบัตรให้แมนทัพภูด้วยนะครับ
ตอกบัตรนะฮะนะ
แมนทัพภูด้วยครับผมเนี่ยเวลาพี่ไลฟ์ใช่ป่ะพี่ต้องกดอย่างนี้ด้วยมันจะมันจะ speed เน็ตมันจะ speed เน็ตเวลาอัปเดตเนี่ย
ตอนนี้รอน้อง น้ำมนต์อยู่
ทางมันไม่ขึ้นปั๊บปั๊บ
อืม
ปั๊บปั๊บ นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหท้องพี่เสือเยอะมากเลย
อะไร
คุณทีสวัสดีครับ
สองร้อยกว่า
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณเลียม ก็ฝากไปดูคลิปนะครับช่องให้บอกจะเลยแล้วก็ช่องชายชาย Channel ด้วยช่องใหม่ชายช่องอะไร
ภูผาชัยชาแนล
ฝากไปติดตามช่องภูผาชัย Channel ด้วย
ไปจำพี่เสือ
ช่องใหม่
ช่องพี่ชายครับ
ได้นะ
ช่องมา
ปิวไปหลายหลายช่องแล้วนะครับตอนนี้
อืม
ไม่เคยไปทำอะไรให้ใครเลยไม่เคยไปด่าก็ปิว นะครับ นายตีไปกดติดตามด้วยภูผาชัย Channel นะครับหน้าหน้าจอพี่พี่เสือเล็กไปนิดมา
พี่นาทีกับพี่เสือดูไลฟ์สดอยู่
ไม่เล็กหรอกพี่ตัวใหญ่ เดี๋ยวโดนตาลีน่าเดี๋ยวโดนเจอกัดหูทีนึงตาลีน่าเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ
อืม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณจิรพงศ์นะครับสวัสดีครับผมช่องแมงครับแมงครับภูนะ ครับ มา ใช่ครับมีอเมซอนอยู่ในอเมซอนครับมาดามอยู่ในอเมซอนใครอยากเจอมาดามเจอได้ที่ในอเมซอนนะครับ นะครับ เขาสนุกสนานตอนนี้ก็รอรอน้องมนต์นะครับน้องมนต์เข้าน้ำอยู่
อ่านะฮะมาแล้วนะฮะ
ไป
น้องน้ำมนต์ครับอ่า
โอเคเอฟ ซีไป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 
อ่า
พาไปไหนอ่ะกล้อง
นี่ขับรถเสือเป็นคนถือกล้อง
ไหน ไปเถอะไปไหนพูดไป
มาแล้วครับผมอ่า
เข้าไปเสือเข้ารถนะ
ก็กลับแล้วนะ
เข้ารถนะ
ลุงพันธุ์จะเข้าห้องน้ำไปแป๊บหนึ่งนะฮะเนาะอ่า น้องน้ำมนต์ก็ไปแล้วนะฮะ จะขึ้นรถไปแล้วนะฮะอ่า
สนุกสนานกันไปนะฮะ
นี่นะครับ เอฟซีอ่า
บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความอบอุ่นนะครับผมเป็นความรักสมัครสมานสามัคคีนะฮะ
อ่า
ที่ลืมไม่ได้ก็ต้องนะฮะชวน เอฟ ซี ไปด้วยนะครับผมนะเดินทางไปด้วยกันนะฮะวันนี้นะครับผม
ครับผมลืมไม่ได้นะฮะเอฟซีนะฮะอ่า
อยู่ด้วยกันนะฮะตลอด
ใช่นะฮะอ่า
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใน สาม วันรวมเป็น
เอฟซีครับดันให้หนึ่งพันไลค์นะครับผมนะฮะอ่า
เจ็ดสิบสองชั่วโมงไปเลยนะครับผม อยู่ด้วยกัน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงไปเลยนะฮะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะฮะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์นะฮะ
ก็ลืมครับผมนะอ่า ก็ลุงพลก็กำลังจะออกแล้วนะฮะเนาะอ่าเออตาชาญมาแล้วนะฮะเนาะอ่า
เดี๋ยวเราก็จะเดินทางต่อนะครับ
อ่านะครับ นี่นะฮะแวะปั๊มนะครับปั๊มนะครับปตทนะฮะอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เอฟ ซี อืมอืม หนาวนะ เอฟ ซี นะ อ่านะครับ
โอ้สาขานี้ก็สวยนะเนี่ย
อ่า
นะฮะสาขานี้ออกแบบได้สวยงามนะ
ใช่นะฮะ ก็ดูพี่เสือนะครับแต่งตัวหล่อมากเลยครับวันนี้
โอ้สวยสวยสวย
อ่า ครับผม น้องโอมาไหมครับมานะฮะ
โอ้ วิวดีวิวดีนะฮะ
อันไหนวิวดีฮะ
กล้องชัดไหมครับผมกล้องชัดไหมฮะภาพชัดเจนไหมครับผม
อ่า นี่ อเมซ่า อ่า เอฟ ซี เนาะที่ปั๊มปตท อ่า
แล้วใครอยู่บ้านให้ลุงครับอ๋อมีคนมาอยู่ครับผมนะแต่ไม่ขอเปิดเผยเนาะนะครับผม
นะไม่ขอเปิดเผยนะครับผม
มีคนมาอยู่บ้านให้ลุงนะครับผมแต่เราจะไม่เปิดเผยนะครับผมนะ ไม่รวมยูทูบเบอร์ที่อยู่อีกประมาณ
สวัสดีนะครับทั้งห้าสิบห้าน้องโอมมาไหมคะอ่าน้องโอมมาไหม
เกือบสิบช่องนะฮะ คนที่ไม่มาเยอะมากเลยโอมาครับโอมา
น้องโอมมานะฮะเนาะอ่า
มีคนอยู่เฝ้าบ้านครับผมแล้วก็มียูทูบเบอร์นะอยู่เยอะมากเนาะนะ
อ่ามีคนอยู่เฝ้าบ้านนะฮะ ใช่นะ
มานาสตอรี่ไม่มานะครับผม
อ่า อ่า
นายโพธิไม่มาพี่ต่อทีซีชาแนลก็ไม่มานะครับผม
อ่าฮะ
แล้วก็มี ป้าคำใสยายละ นะฮะมีช่างพงไอเดียก็ไม่มาคืออยู่กันเยอะนะทุกคนนะฮะ
อ่า อยู่กันเยอะนะฮะ
อยู่รอบบ้านเลยนะอยู่รอบเลยนะอยู่เยอะมากครับผมนะ
ใช่ อืม
ตอนนี้พี่เสืออ่านคอมเมนต์ไม่ได้นะครับผมนะฮะ
ทำไมครับผม
มองหน้าจอไม่เห็นครับผมนะฮะ
โอ้ถอดแว่นเลยครับผม <laughs> ถึงจะเห็นถอดแว่นก่อน
พี่เสือมองคอมเมนต์ไม่ได้เลยนะอ่านไม่เห็นเลยตอนนี้นะครับผมนะ
อืม นี่นะฮะ ไม่ถอดแว่นจะเห็นเหรอ
ก็เลย ก็เลยไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะครับผมนะเป็นอันรู้กันนะครับผมว่าทำไมถึงอ่านคอมเมนต์ไม่ได้นะครับผมนะฮะ
อ่า อืม ดูรอบๆนะ เอฟ ซี เนาะอ่า
รถลุงออกแล้ว
รถลุงออกแล้วนะรอก่อนฮะแต่ว่าพี่ไทยบ้านนอกก็ยังไม่มาเลยนะ
รถลุงออกแล้ว คนขับเรายังไม่มาเลยตา คนขับเรายังไม่มานะครับวิ่งไปซื้ออะไรไม่รู้นะฮะ
อืมอืม ไปแล้วรถลุงออกไปแล้วนะฮะเอฟซีอืม
ลุงออกแล้วพี่นาทีออกแล้วนะฮะชัยชาแนลออกแล้วนะครับผมนะตามตามกันไปตามตามกันไปนะฮะ
อืม อืมออกแล้วพี่ชัยก็ออกไปแล้วนะฮะเนาะ อ่า
โอเคครับผมเดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไป
โอเค อ่า นี่ฮะเนาะ โอเคนะครับเราไปกลับรถเนี่ยครับ อ่าไปแล้วนะฮะ เดินไปแล้ว เราคนเดียว อืมก็ขึ้นแล้วนะฮะ อืมโอเคนะครับผมเนาะ อ่า ไปแล้ว
ยังไม่ทันได้จิ้มเลยมันลงไปเลย มันลงเอง โอเคนะ
โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแม่งทับภู Channel นะฮะ